ผมอยู่ที่ไหนเนี่ยปวดหัวมาก
เธออยู่ที่ไหนอายปิง
ปวดหัวมากเลยอ่ะนี่ใครนี่คุยอะไรกันครับเนี่ย
จริง
เขานินทาเธอกันค่ะ
ปวดหัว
EP ต่อไปเซนโดนยิงนะครับ
อ๋อนินทาเหรอ <laughs>
เขานินทาว่าเธอไปลง story IG spoil เรื่องค่ะบางคนยังไม่ได้ดูค่ะ
ไม่ไม่ใช่ spoil เรื่อง
เอา
spoil ว่าไม่เจ็บไม่ปวดนั่งยิ้มอยู่นะ
<laughs> เออตลกอ่ะแต่ว่าแบบเฮ้ยเมื่อกี้ได้ยินพี่น้ำมูลพูดอยู่ที่แบบว่าเราโดนมัดกันเราโดนมัดจริงนะจากนั้นถ่ายนานมากอ่ะมึงจำได้
เออตลกจริง
ถ่ายทั้งวันก็ถ่ายทั้งวันน่ะเออซีนนั้นน่ะ
ถ่ายนานมาก
แต่ว่าจริงๆมันไปทีละส่วนมันเป็นส่วนแรกก็คือส่วนน้ำมนต์กับมีนกับเฮียทศก่อนเพราะมันถูกเป็นท่อนแรกอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเซนเข้ามาอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยเวลาที่มันถ่ายคือทุกคนแบบรู้ story แล้วก็พี่ก๊อฟก็จะซอยย่อยไปทีละ point ทีละจุดจากโครงเรื่องที่มันซับซ้อนซีนที่มันยากๆอะครับมันจะค่อยๆไปทีละ point ไปทีละ point แล้วก็เวลากำกับก็คือจะกำกับไปทีละคู่ความสัมพันธ์นะครับอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เข้าไปเข้าไปเข้าไปประมาณนั้นครับ
หลายชั่วโมงอยู่ครับ
นะ
อ๋อทั้งวันเลยจ้า
กลางวัน
ใช่
ซีนใหญ่มากซีนนั้นอ่ะ
ใช่ครับ
แต่ว่าแบบ
ปิงอันนั้น
ฮะ
ปิงปิง
อะไรครับ
อันนั้นเธอดิ้นดิ้นดิ้นอ่ะเธอพลิกตัวไม่ได้จริงๆหรอ
ก็พลิกได้มันเป็น acting ไงแบบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเออ acting
อ๋อเป็น acting ว่า พลิกไม่ได้ใช่ไหม
เฮ้ย
ใช่ acting ไงพี่โยโค้ดมาพี่โยโค้ดมาไง
เหรอ นี่
อ๋อ
เออพี่โยโค้ดมา
ไม่แต่ว่า
เห็นแฟนคลับเขาอุตส่าห์ไปแคปมาว่าเธอแบบว่าดิ้นดิ้นแบบพลิกตัวไม่ได้
เห็นแล้วเขาพยายามแต่ว่าจะบอกว่าทุกคนเป็นยังไงบ้างกับซีนดราม่าของพวกเขาครับ
ใช่ แต่แบบว่าแบบ แบบว่าอยากสอบถามแบบพี่กอฟพี่โยอะไรเงี้ยแบบ เซนเขาแบบทำการบ้านดีไหมอะไรเงี้ยเมื่อกี้แบบเข้ามาตอนแบบเออเนี่ยนักแสดงทุกคนแบบทำการบ้านดีกันมากเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ ปิงกิตนันคือหนึ่งคนในนั้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
แต่หรอจะยืมปากพวกพี่ชมแกเหรอ อ่ะพี่ก๊อฟชมละชมน้องมาสักหน่อยพี่ก๊อฟ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ๆก็เข้ามาขอคำชมงี้เหรอ
ผมก็เป็นปีนจริงๆ
คุณย่า ไม่พอให้คุณย่าเนี่ยคุณย่ามาดูหลานสิ
อ่ะเดี๋ยวไหนไหนเดี๋ยวพูดไปก่อนอ่ะพี่ก๊อฟแหม
เนี่ย
spoil น้องสักนิดหน่อยสิน้องมาขอขนาดนี้แล้ว
ไม่ก็ต้อง
เราฟังกันนะ
อ่ะจริงๆก็ต้องชื่นชมเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะฉากที่ ฉากที่ริวเซนเขาหันหน้าเข้าหากันน่ะคือจริงๆแล้วมันแสดงลำบากนะพันโดนมัดจริงๆแล้วมันก็แสดงลำบากจริงๆแต่ว่าพี่ก็ขอพี่จำได้ว่าพี่ขอน้ำตา
อืม
ให้ทั้งสองคนน่ะมีน้ำตาหยดมาตอนนั้นน่ะ แล้วแบบเฮ้ย
ใช่
คุณปิงเขาก็แบบทำได้เลย
ให้ได้จริงๆให้ได้จริงๆ
ใช่ EP 8นี่แบบว่า พีคมากน้ำตามาทุกอันโดยธรรมชาติมากไม่ต้องหยอดไม่ต้องอะไรเลยเก่งกันทุกคนเลย ชมรวมๆได้ไหมหรือต้องชมปิงคนเดียว
โอ้ยเขินเลยอะอะไรเนี่ยพี่ก็พูดอะไรเนี่ยเขินเลยอะ
บ้า
เธอ
เมื่อกี้อะเธอมาไม่ทัน
ฉันว่าเธอไม่น่า เธอไม่น่าเขินตั้งแต่เธอหลอกให้พวกฉันบอกว่าช่วยชมหน่อยว่าผมแบบเตรียมตัวมายังไงแล้ว
เธอมาไม่ทัน เมื่อกี้เธอมาไม่ทันเขาชมไปแล้วตอนที่พี่น้ำมนต์โซโล่อยู่บนสะพานอ่ะเธอไม่มีบทสักคำเลยแต่ว่า
อ๋อเหรอ
เออพี่ชมพี่ชม
เธอก็ไม่ตายไม่น้ำตาเธอก็ไหลขโมยซีนตลอด
อ๋อ โอ้ยน้ำตาไหลดิตอนนั้นกี่โมงแล้วอะ ตี 3:30แล้วร้องไห้อยากกลับบ้านแล้วตอนนั้น
ไม่พี่จะพี่ทุกคนที่เล่าให้ฟังพี่จะเล่าให้ฟังแบบนี้เป็นความลับเลยนะนี่แอบเล่าเลยนะ
ปิง ปิง หาเรื่องโดนด่านะปิงมาพูดอย่างนี้ย
วันนั้นน่ะ
เธอหาเรื่องโดนด่า
ซีนนั้นน่ะ วันนั้นน่ะก่อนหน้านี้เราไปถ่ายซีนของ EP 1ก่อนแล้วก็เยปิงเขามีความซนอะไรบางอย่างแล้วพี่ก๊อฟงอนแล้วก็พอย้าย location มาที่เนี้ย เยปิงเขาแบบว่าพยายามหาทางเรียบๆเคียงๆจะเดินเข้าไปหาพี่ก๊อฟยังไงดี เพื่อจะไป
โอ้ยพี่โอแล้วไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้เลยอะแบบ
ไม่เอาเราไม่เรา
ไม่แต่มันน่ารักมากพี่รู้สึกว่าเฮ้ยนี่คือน่ารักเขาเป็นนักแสดงที่เขารู้สึกเขาเคารพผู้กำกับแล้วเขาก็รู้สึกว่า เออแล้วเขาก็เข้าไปทำยังไงนะพี่ก๊อฟก็เลยหายงอน
ไม่พี่โยพี่โยอย่าลืมสิมันยังไม่รู้เลยว่าฉันงอน
พี่กอฟเอาจริงป่ะ ปิงรู้แล้วแล้วตอนนั้น อ่ะขอเล่าเลยคือตอนนั้นอะ อ่า เหมือนแบบปิงอะก็กลับเหมือนเดินกลับไปนั่งเก้าอี้พุ่มกลับอีกรอบหนึ่งใช่ป่ะแล้วเหมือนพี่โอก็บอกว่าเออแบบแกออกมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยพี่ก๊อฟจะเดินกลับมาไง เพราะตอนนั้นแบบว่าแบบงอนกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยปิงก็อ๋อได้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 ปิงก็ลุกออกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ปิงรู้แล้ว แต่ว่าเราจะไม่บอกนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่า เราจะเก็บเป็นความลับ
เขาก็บอกว่าอย่างนี้ เออเราไม่เล่าแต่มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องน่ารักน่ารักไม่ได้อะไรหนักหนาครับแล้วเขาก็แบบแล้วพี่โยก็ลืมไปแล้วนะพอย้าย
โอเค
location เนี่ยพี่ก๊อฟก็แบบกำกับแล้ว สักครู่หนึ่งเยปิงก็บอกว่าพี่โยพี่ก๊อฟก็อยู่คนเดียวแล้วพี่โยพี่โยก็อยู่คนเดียวแล้วแล้วก็ไป พี่ก็ต้องจับมือจูงมือนางไปหาพี่ก๊อฟในมุมมืด
มาง้อมาง้อ
แต่ก็ happy ending นะ happy ending
happy ending happy ending น่ารักมาก
happy ending
happy ending อยู่แล้วแต่จะเริ่มโกรธใหม่ตอนเมื่อกี้เธอบอกว่าเธอง่วงนอนนี่แหละจะตีเลย
แล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อ หลอกหลอกเป็นมุกเป็นมุกเป็นมุก
น่ารักก็คือเขาก็เต็มที่ เยปิงเขาก็เป็นคนเต็มที่คือนักแสดงคือโชคดีมากครับที่แบบพี่ก๊อฟแล้วก็ทางวิวเนี่ยก็ casting แล้วก็พี่โยด้วยเนาะแล้วก็เราเปิด casting กันเยอะเนาะกว่าจะได้ cast เนี้ยนะครับพี่ก๊อฟแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นตัวแบบที่มีนี้หรือว่าตัวที่อยู่ในร่วมทีมอ่ะ พี่ชินเอยอะไรเอยเอมมี่อะไรเงี้ยคือทุกคนแบบ โอ้ทุกคนเป็น dream cast มากๆแล้วก็พอแบบพอได้รับบทของตัวเองก็ดีมากเลยครับ
ก็ดีใจที่วันนี้
โอเคเดี๋ยวขอตัวก่อนนะฮะ
ปิงขอบคุณมากๆเลยนะแฟนคลับคิดถึงเธอมากแต่พี่ด้วยพี่ก็คิดถึงเธอด้วยเจอกันนะครับ
ครับครับผม โอเคครับ โอเคครับผม ครับขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะ
เจอกัน EP สุดท้ายเด้อเจอกัน EP สุดท้ายจ้า
ครับผมสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ครับสวัสดีครับ
ได้รับคำชมแล้วก็ไปละ <laughs> ทุกคน เขาได้รับคำชมแล้วเขาก็ไปแล้ว เชิญต่อครับ